สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่องนายดั้นตาบอดนิทานเรื่องนี้กล่าวโครงมาจากเรื่องจริง มันมีบันทึกอยู่ในสมุดของวัดท่าเสริมอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช นายดั้นแกเป็นคนตาบอดตาบอดไซ เล่ไม่รู้ว่าแกตาบอดนายดั้นนี่แกชอบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางริงเรย ถึงอยู่อีกอำเภอหนึ่งค่อนข้างที่จะไกลกันสักนิดกับบ้านนายดัน นายดันก็เลยอยากให้พ่อแม่ไปทูก้อไปแล่งกับญาติต่างฝ่ายของนางริงเรย เพื่อที่จะทูก้อและก็นัดวันแต่งงานกัน โดยธรรมเนียมสมัยก่อน ก็คือผู้ใหญ่ไปก้อได้อีกฝ่ายหนึ่งหยอกอายก็ได้แต่งฝ่ายหญิงฝ่ายชายไม่จำเป็นต้องรู้จักกันเหมือนสมัยนี้ก็เลยพอนัดวันแต่งงานเรียบร้อยพอถึงวันงานนายดันก็พยายามที่ว่าจะทำตัวไม่ให้ทางญาติฝ่ายหญิงรู้ว่าตัวเองนี่ตาบอดโดยใจไหวพริบใจความฉลาดมากลบเกลื่อนความพิการต่างตาของนายดันเอง เมื่อกระบวนขั้นมากมาถึงบ้านเจ้าเจ้าเจ้าปราบหรือต่างฝ่ายเจ้าเจ้าก็เชิญ ต่างเจ้าบ่าวแล้วก็ญาติพี่น้องเจ้าบ่าวขึ้นบนบานบานทำไมก่อนจะเป็นบานหยอกปืนจะเป็นบานไม้หยอกรุ่งต่างหมด นายดันขึ้นไปได้เก็บนอกชานก็นั่งลง นั่งที่นอกชาน ด้วยที่ว่านายดันเนี่ยถ้าแกเล่งไรนี่แกจะเล่งเป็นกาบเป็นกลอน กามีคนตักแก มีคนตักว่า เธอมานั่งตรงนี้มีแต่มานั่งนอกจานเธอไม่ก้าวไปหาเจ้าบ่าว นายดันก็ตอบเป็นภาษากาบกลอน มีถ้อยคำว่า ข้อน้ำสักหน่อย ล่างตีนเรียบร้อย จึงคอยคลาเคลย ทำดมทำเช็ด เสร็จเลวด้วยไว้ เลวจึงขึ้นไป ย่อไหว้สายขวา กระปอก็ตามมาแต่ไม่ขึ้น นายดันก็บอกว่าก็นำหลังตีนก่อน หลังตีนเจ็ดตีนได้แล้วก็เดี๋ยวก่อยก้าวไปอะไรแบบนี้นะครับ หลังจากพิธีแต่งงานเสร็จสับเจ้าบ่าวก็อยู่บ้านเจ้าสาวตามประเพณีแต่ก่อนนะครับเจ้าบ่าวก็ต้องอยู่บ้านเจ้าสาวก่อน พอรุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง หลังจากที่ว่าแต่งงานกันไปแล้วหัวเจ้า นางริงเร่ยแกมีอาชีพต่อผ้าถึงที่ต่อผ้าก็อยู่ใต้ถุนบ้านของตัวเองแต่ว่านายดันอย่างนอนอยู่เลย นางริงเร่ยก็ได้ทำกับข้าวเตรียมกับข้าวไว้ให้ผัว เป็นที่เรียบร้อยวางบนโต๊ะในครัว แล้วก็ตัวเองลงไปต่อผ้าใต้ถุนบ้านก็พอนายดันเตือนก็ก้าวครัว ไปหาข้าวกินแต่ว่าบังเอิญมือไปปัดเอาชามข้าวถึงข้าวมันออก ลงใต้ตุ้นจึงนางดิงไรผู้เป็นเมียนั่งอยู่ใต้ตุ้นพอเห็นข้าวออกลงใต้ตุ้นก็แล่งขึ้นมาวัดใจเตะข้าวลงมาใต้ตุ้นทำไร นายดันพอได้ยินแล้วก็บอกกับนางดิงไรมาว่า เป็ดก้อยเล็กน้อย บางง้อยบางเปลี้ย ตัวผู้ตัวเมีย ป้อมไปทิ้นดี ออกเหมือนคุมปลา แต่เพียงเรามา มีกินดิบดี ว่านลงทุกวัน ชิงกันอึงมี กลับว่าเรานี่ ขึ้นโกรธโกรธตา นายดันก็บอกไป ว่านายเคยกินเห็นเคยป้อมเมียโกรธกัน ว่านก้าวไอ้เคยได้แบบนี้นะเคยก็แต่คนป้อมนี่พอว่าเราว่านายกินมั่งก็มันอ้วนมันปี้ขึ้นมา กะท่วนควาย นางลิงได้ก็ไม่ได้ตอบตัวได้ ทีนี้พอช่วงวันใต้นางลิงได้จ่ายให้นายดันไปใต้หน้าถ้าไม่ก่อนก็ใต้หน้ากับบัว จ่ายเอกจ่ายกันเต้ยในการใต้หน้า ถึงไหนดันนี่ต้องเอาวัวใต้เอกเรื่อยกันเต้ยถึงมันค่อนข้างจะลำบาก ถึงวัวลุดวิ่งหนีไปนี่ตะเลิดไปเลย วัว นายดันก็เดินตามมาโดยกว้างเที่ยงก็ถึงเที่ยงลมปัดใบไม้ เที่ยงลมปัดใบไม้เองเกลกลากเกลกลากนายดันก็เข้าใจว่าวัวอยู่ใจป่าก็เดินก็ไปตีวัว เดินตามเที่ยงที่ได้ยิน ซึ่งบริเวณข้างป่ามันจะเป็นน้ำเมื่อในหน้ามันจะมีน้ำเดินไป ถึงกับว่าเยาอีวิดน้ำใช่วัว เพราะว่าเที่ยงได้ยินเอกเล็กลักเล็กลักลมปัดคิดว่าวัวถึงวิดน้ำคอมลงวิดน้ำตีในหน้าข้าวไรตัววัวเผื่อไอ้วัวมันคุ้น หรือไอ้วัวมันพอโทกน้ำมันจะได้ไม่ไปไหน แต่บังเอิญว่านั่งลิงเร่ยเดินตามมาเห็นพอดี ก็เลยตามนายดันไปว่าทำไมเลยเห็นยืนเวียดนามอยู่นายดันก็พอว่าได้ยินเมียตามก็ตอบทันทีปีเดินไปตามวัวปะร่างเตนเล่นไม่ตัน จะเอาไฟห้าไม้ไฟ วิดน้ำไรตายเหมือนกัน คลั่นแม่บินออกพลันเอาร่างมันจมน้ำเสียก็บอกกับเมียไปว่าเดินมาตีวัว แต่ว่ามาพบเอาร่างเตน ไม่มีควยก็เวียดนามใช้ร่างเตนให้เมมันออก แล้วก็เอาร่างเตนมาจมน้ำจ้ะบอกกับนางหลิงไรปันนั้น นางหลิงไรก็ไม่ต้องไรเลยก็กลับไปบ้านกลับไปบ้านกัน ซึ่งกันนี้นางหลิงไรก็ไปต่อผ้าต่อ ไปต่อผ้าอยู่ใต้ทุนเหมือนเดิมส่วนนายดันก็ขึ้นไปบนบ้าน ทีนี้นายดันแกกินมากมีแต่มาก ไม่มีปูนเดียน ก็เลยตาม นางหลิงไรมาแต่อยู่ใต้ตุ้นกูตามมาว่าปูนอยู่ตรงไหน นางหลิงไรก็ตอบว่าอยู่เกตเราอยู่ที่บาทเรา ด้วยความที่นายดันแกตาบอดแกไม่ใหญ่รู้ว่าบ้านนั้นมีกี่เท่าเพราะว่าแกก็เพิ่งไปอยู่เพิ่งไปแต่งงาน ก็ยังจำไม่ได้ที่ว่าเจ้าอยู่ตรงไหนมั่ง บอกเมียว่าไม่พบ ก็ถามหลายหน เมียก็บอกเหมือนเดิม นายดั้นก็เลยว่า ไอ้ขึ้นมาช่วยหาไอ้ที ถ้าหาพบนี่ไอ้เอาปูนเลียดตา ควายนางลิงไรก็แขบขึ้นมาเลย ก็มาถึงก็หยิบปูนได้ทันที เพราะว่ารู้ว่าอยู่ตรงไหน ถึงหยิบก็เอามือทาปูนแล้วก็เลียดตานายดั้นทันที ทั้งสองตา นายดั้นได้โอกาส อ้างว่าแสบตา เพราะดิดปูน เอามือยีตาทั้งสองข้าง ยี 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 ทำทีว่าปูนเข้าตา เอาน้ำล้าง ไปล้างหน้าล้างตา ไม่หาย แลไม่เห็น บอกเมียว่าตาบอดแล้ว ตาบอดเพราะปูนที่เมียใช้เลียด เลียดตา ตาบอด นายดั้นบอกกับเมียพันนั้น นางลิงไรก็ตกใจว่าเป็นตอนนี้ที่ทำให้ผัวตาบอด โดยที่ว่าตัวเองก็คิดไม่ถึงว่าปูนแค่เลียดตาทำให้ตาบอด ก็เลยรู้สึกผิด จึงต้องเอานายดั้นไปหาหมอ ไปหายา หมอที่ไหนดี ยาที่ไหนดี ก็ไปหาไปเจอ เอามารักษานายดั้น จนนายดั้นหาย ตากลับมาแลเห็นปกติ นิทานเรื่องนี้เล่ามาจากชีวิตจริง จึงมีบันทึกลงในสมุดข่อยต้นฉบับเป็นของวัดท่าเสริม อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นนิทานพื้นบ้านของภาคใต้ ก็เอามาฝากกับท่านผู้ฟัง คลิปหน้าจะเอาเรื่องไรมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้กัน วันนี้จะทิ้งท้ายกับภาษาใต้ท้ายคลิป
เสนอช่วงภาษาใต้ท้ายคลิป
ขอเสนอคำว่า เลียด แปลว่า ป้าย หรือทา เป็นประโยค เอาปูนเลียดตา ภาษากลางแปลว่า เอาปูนป้ายตา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ